นี่ครับคุณผู้ชมเรื่องราวนี้นะครับกำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับการจัดงานวันเกิดนะครับ เป็นงานวันเกิดในธีมที่เรียกได้ว่าโอ้โหเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากครับแล้วก็เหมือนสมจริงแต่ก็บังเกิดเป็นดราม่าถกเถียงกันในโลกออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับก็คือคลิปในโลก TikTok คลิปนี้ครับคุณผู้ชมกลายเป็นไวรัลนะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับก็โพสต์คลิปเป็นบรรยากาศในงานวันเกิดนะครับที่มีการนัดเพื่อนฝูงครับมากินวันเกิดกัน แต่จัดงานวันเกิดในธีมขอทานครับคุณผู้ชม ก็คือต้องแต่งตัวเป็นขอทานนะครับแล้วหลายคนแต่งมาเนี่ยโอ้โหสมจริงมากนะครับนี่ครับแต่ละคนไม่มีใครยอมใครครับเล่นใหญ่จัดเต็มนะครับคนเข้าไปดูคลิปคลิปนี้ใน TikTok เนี่ยเป็นล้านแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเล่นใหญ่มาก เจ้าของคลิปที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยเขาระบุข้อความไว้นะครับบอกว่าคนชอบสนุกให้อยู่ที่นี่ส่วนใครชอบสีให้กลับบ้านไป ตึงเกินต้านปาร์ตี้วันเกิดธีมขอทานแล้วก็บรรยายคลิปนะครับบอกว่าเมื่อเพื่อน ฉันชวนมางานวันเกิดในธีมขอทานแล้วดูนี่อย่าปล่อยเราหลุดเพราะมันสุขไม่เหมือนใครนี่ครับชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับลองไปดูคลิปครับ
ขอเงินนะครับ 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 เพื่อนเพื่อนเฮ้ย
นี่ครับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมถูกอกถูกใจกับแก๊งเพื่อนแก๊งนี้มากนะครับแต่ละคนเล่นใหญ่จัดเต็มถึงขั้นมีคนมาคนมาคอมเมนต์บอกว่าตั้งแต่ดูคลิปมาเนี่ยคลิปนี้น่าจะเหมือนที่สุดแล้วแหละนะครับแน่นอนว่าในมุมนี้ก็สร้างรอยยิ้มครับคุณผู้ชมครับแต่ก็มีมุมที่บังเกิดเป็นดราม่านะครับดราม่ายังไงครับหลายคนออกมาโจมตีบอกการทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย มันวิปริตเกินไป เป็นการหยิบยกเอาความยากความจนของคนบางกลุ่มมาทำเป็นเรื่องสวยงามมาเป็นความหรูหรามาเป็นเรื่องตลกโปกฮาของคนที่รวยนะครับคนที่ออกมาโจมตีก็คือ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับหรือว่ารองศาสตราจารย์ประจำศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มหาวิทยาลัยเกียวโตนะครับ อาจารย์ประวินมีความเห็นบอกว่าการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดเบื่อธีมเก่าๆเลยเอาธีมขอทานมาเนี่ยแขกร่วมงานพร้อมใจกันใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งบ้างก็แซงตาบอดขายลอตเตอรี่บางคนก็เป็นแม่ค้าหิ้วทองม้วนขายริมถนนแซงเป็นคนพิการบ้างเนื้อตัวสกปรก แขกมาในงานเนี่ยหัวเราะกันสนุกสนานเอารูปไปลงโซเชียลมีคนตามไปคอมเมนต์ขอบใจจำนวนมาก อาจารย์ประวินมองว่าบ้านเมืองนี้มันวิปริตการที่เอาความจนมา romanticize กลับกลายมาเป็น luxury ของคนรวยเนี่ย จนต้องเอามาทำเป็นคอนเทนต์ นี่อาจารย์ประวินมองว่ามันเป็นเรื่องที่วิปริตนะครับก็แล้วแต่มุมมองก็ ในอีกมุมหนึ่งก็มีรอยยิ้มแต่ในอีกมุมหนึ่งก็บังเกิดเป็นดราม่าครับ